โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ดอยฟ้าห่มปก ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในโครงการสำคัญที่กรมพัฒนาที่ดินได้เข้าไปดำเนินการงานอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน และให้มีการใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลักดันให้เป็นพื้นที่ต้นแบบด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อนำผลสำเร็จขยายผลไปยังชุมชนพื้นที่สูงอื่น ๆ ในประเทศ ดร.อาทิตย์ ศุขเกษม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินด้านวิชาการ ในฐานะโฆษกกรมพัฒนาที่ดินกล่าวว่า ปัจจุบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ดินและน้ำ การบูรณาการการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ เช่น หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และผู้นำท้องถิ่น รวมถึงชุมชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่แห่งนี้ประสบความสำเร็จในการใช้ประโยชน์ที่ดิน ลดปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน จากเมื่อก่อนพื้นที่ดังกล่าวนิยมปลูกพืชเชิงเดี่ยว เกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานาน ทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินเชียงใหม่ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 6 ได้เข้ามาแนะนำการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ด้วยระบบคันคูเบนน้ำ ทำขั้นบันไดดินและปลูกไม้ผล แนะนำการปรับปรุงดินโดยการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาทำเป็นปุ๋ยหมัก และทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมี จนในที่สุดทำให้ดินกลับมาอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังดำเนินการพัฒนาพื้นที่ป้องกันการพังทลายของดิน โดยการปลูกหญ้าแฝก และส่งเสริมให้มีการสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ลำห้วย เพื่อช่วยดักตะกอนดิน กักเก็บน้ำทำให้ดินชุ่มชื้น รวมถึงการปรับระดับแปลงนาจำนวน 80 ไร่ ให้สามารถใช้ปุ๋ยได้อย่างเหมาะสม ช่วยลดต้นทุนในการผลิต ผลสำเร็จจากงานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ โครงการดอยฟ้าห่มปก ส่งผลให้เกษตรกรสามารถจัดการพื้นที่ได้อย่างเป็นระบบ มีสัดส่วนในการปลูกพืช อีกทั้งยังพึ่งพาตนเองและคนในชุมชนได้ นอกจากนี้ยังเป็นการฟื้นฟูผืนป่าให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ และยังเป็นการช่วยรักษาแหล่งต้นน้ำได้อีกด้วย
อยากจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในเขตร้อนนะครับ ปัญหาที่สำคัญของทรัพยากรดินก็คือเรื่องปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเราเป็นหน่วยงานที่ดูแลรักษาทรัพยากรดิน ให้มีการใช้พื้นที่เพื่อการเกษตรอย่างสมบูรณ์นะครับ พื้นที่เกษตรกรรมของประเทศไทยเนี่ยถ้าดูแล้วก็ประมาณ 153 ล้านไร่ ถ้าเรามาเฉพาะเจาะจงของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีพื้นที่ทำการเกษตรถึง 14 ล้านไร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่าถ้าเราดูเรื่องของการสูญเสียดินเนี่ยที่ยอมรับได้เนี่ยก็คือต้องมีการสูญเสียดินน้อยกว่า 2 ตันต่อไร่ต่อปี ของเชียงใหม่เองเนี่ยพื้นที่ที่ประสบปัญหาการชะล้างพังทลายของดินเนี่ยมีถึง 9 ล้านไร่นะครับ โดยกรมพัฒนาที่ดินเราก็มองว่าการที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องการชะล้างพังทลายของดินเนี่ย มาตรการที่สำคัญก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำ นะครับ การอนุรักษ์น้ำที่กรมพัฒนาที่ดินเราพยายามที่จะ สื่อสารหรือส่ง ข้อมูลไปถึงเกษตรกร เรามี 2 ระบบใหญ่ ๆ ก็คือมาตรการวิธีกล ก็คือต้องใช้เครื่องจักร ในการทำนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมาตรการวิธีพืช โดยการเราปลูกพืช ต่างๆ ยกตัวอย่างพืชที่เราแนะนำก็คือหญ้าแฝก อันนี้เป็นพืชที่สำคัญ ในพื้นที่ลาดชันตรงบริเวณตรงนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ที่เป็นตัวอย่าง ของความสำเร็จ ของการใช้มาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ซึ่งวันนี้ เกษตรกรทุกพื้นที่เนี่ยต้องให้ความสำคัญนะครับ ก่อนที่จะมีการปลูกพืชจะต้องมีการเตรียมพื้นที่ก่อน เพราะอะไร เพื่อที่ให้พื้นที่มีความมั่นคง ต่อการ ลดการชะล้างพังทลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าดินซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปลูกพืช ถ้าหน้าดินเนี่ยสูญเสียไปเมื่อเกิด น้ำไหลบ่าในช่วงฤดูฝน ประสิทธิภาพในการที่ดินจะให้กำลังผลิตก็จะลดลงนะครับ การอนุรักษ์ดินและน้ำเราก็มองถึงอะไรบ้างหนึ่งก็คือ การป้องกัน ไม่ให้ดินเกิดการเคลื่อนย้าย อันที่สองก็คือการกักเก็บน้ำไว้ในพื้นที่นะครับ ซึ่งมาตรการต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเกษตรกรที่ เข้าใจเนี่ยก็จะดำเนินการตามที่ทางกรมพัฒนาที่ดินเราเข้าไปส่งเสริม ยกตัวอย่างเช่นมีฝนตกลงมาในพื้นที่เนี่ยสิ่งแรกที่จะทำก็คือต้องมาพิจารณาว่าน้ำที่ลงในพื้นที่เนี่ย เราจะกักเก็บไว้สำหรับพืชที่ปลูกปริมาณเท่าไหร่ นะครับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวเราจะไปเดินในที่ต่างๆ ในพื้นที่นี้เนี่ยจะมีมาตรการอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือ เรื่องของคันดินเบนน้ำรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ตรงนี้เราจะช่วยตัดน้ำ ที่จะสะสมในพื้นที่เนี่ยให้ไประบายลงอยู่ที่ลำห้วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการทำ เป็นลักษณะของขั้นบันไดดินแบบ ต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่อง คำว่าต่อเนื่องนี่หมายถึงว่าเราจะทำขั้นบันไดดินโดยใช้ระยะห่างทางแนวดิ่งประมาณ 80 ถึง 1 เมตร ก็จะเห็นขั้นบันไดดินที่เป็น ขั้นที่ต่อเนื่องต่อเนื่องยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะลงไปดูทางด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นจะแสดงตัวอย่างของขั้นบันไดดินแบบต่อเนื่อง จุดที่ยืนตรงนี้จะเป็นขั้นบันไดดินแบบไม่ต่อเนื่อง ก็คือจะเป็นขั้นบันไดดินที่ใช้ระยะห่างทางแนวดิ่งอยู่ที่ 5 เมตร ในระหว่างขั้นบันไดดินนะครับ ก็จะมีการปลูกพืชก็คือไม้ผลลงไปเป็นพืชที่เกษตรกรต้องการจะผลิตในพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำที่เรียกว่าการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินครับ